Ouais, je pense ça, va. Mais il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. Pas de problème. พี่น้องจ๋าฝรั่งขับรถไปมามองใยไหมใหญ่เลยคงคิดว่าผีบ้าที่ไหนมาแต่งตัวแบบนี้กระซ้ามไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นการแต่งตัวของประเทศไทยเราไม่อายค่ะดูตัวใหญ่หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรใส่ได้ไม่คับดี ไม่มีขาตั้งกล้องจ้ะเอาอันนี้มาแจกันดอกไม้แล้วยายไมมก็ใส่ข้าวสารลงไปข้างในเอาขากล้องตั้งไว้แน่นดีเป็นตานายจ้าฝรั่งมองยายไหมใหญ่เลยมองเลยไม่เจ็บไม่ปวด <c oughs> นี่ยายไหมแต่งอะไรมาแบบนี้ช่างดูดีเหลือเกินไม่เคยเห็น เสื้อสีเหลืองกางเกงชมพูดูแล้วเป็นเจ้ากูมารทองนั่นเองช่างเอ็นดูมาดามคนที่ยืนดื่มกาแฟกล่าวในใจ Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bonne journée. เป็นลูกค้าตั้งแต่ยายไหมเริ่มใช้โต๊ะพลาสติกเพียงตัวเดียวไว้สำหรับวางอาหารขายครั้งแรกที่มาดามเดินมาร้านยายไหมนิ้วของมาดามได้ชี้ไปที่กุ้งชุบแป้งทอดแล้วมาดามก็กล่าวว่าเอาปอเปียกุ้งหกชิ้นระหว่างที่มือข้างขวาของยายไหมที่กำลังจับที่คีบ พร้อมจะหยิบกุ้งชุบแป้งทอดใส่ในถุงก็ได้ปล่อยกุ้งชุบแป้งทอดออกจากที่ขีบท,ทันทีแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นขี้ปอเปียกกุ้งแทนเมื่อเอาปอเปียกกุ้งทั้งหกชิ้นลงไปในถุงกระดาษเรียบร้อยแล้วมาดามก็กล่าวเพิ่มเติมว่าเอากุ้งชุบแป้งทอดหกตัวยายใหม่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้มองไปที่มาดามทันที และแอบยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยและตั้งหน้าตั้งตาคีบกุ้งชุบแป้งทอดใส่ในถุงกระดาษให้ครบหกตัวอย่างเร็วไวที่พูดไปเมื่อกี้มีท่านใดงงไหมคะถ้างงก็ไม่ต้องสงสัยพอดิฉันก็งงเหมือนกันคะ่ะยายไหมกล่าว

Ah, non. cet été, d'accord, comme euh, Covid-19. Non, c'était ça, le euh, ah. travail à Ah oui, le travail, beaucoup de travail. Merci, bonjour, au revoir. Merci, c'est tradition, d'ici en du Merci bien. Merci. La, fête, la fête des mères. C'est la fête des mères. Oui. Voilà. Ah, la, la fête des pères, c'est 5 décembre. C'est la fête des mères. D'accord. Merci beaucoup. Bonjour. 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 Je vais prendre 6 mènes Merci, Merci à vous. Bonjour, Merci Au revoir.

You did he say? เสา22สิงหามาบรรจบให้ทุกคนมาพบปะสังสรรค์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเลยกันว่าอาทิตย์ผ่านมานั้นทำอะไรฉันไปซื้อขนมปังเมื่อวานนี้มันช่างมีความแห้งกว่าวันไหนอ้าปากกัดแต่ละทียากอะไร ฉันเสียใจใจไปตั้งหนึ่งยูโรซื้อร้านไหนร้านเดียวกันหรือเปล่าฉันปวดร้าวรับทมเหงือกแทบไม่ไหวมันช่างแห้งเหนียวหนึบแสนปวดใจนอนร้องไห้ทุกกายเงือกฉันพังนิก,กินิก,กิฉันมีอะไรจะคุยกับคุณอาทิตย์ที่แล้ว ฉันได้แบงกามอด้วยแหละจริงหรอจริงสิไม่ย่วนะไม่หย่วสิคุณมีเพื่อนแล้วไหมมีคนได้แบงกามอเหมือนคุณด้วยแหละไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะเดี๋ยวฉันจะไปตามมาให้เพื่อคุยกันดูเรื่องเพราะคุณสองคนอยู่ในสถานะเดียวกัน ร้านข้างๆอาทิตย์ที่แล้วก็เจอไอ้แบงค์ปลอมจ้ะแบงค์กามโมูเหมือนใยไมนี่แหละคือทุกสินทุกอย่างเหมือนเป๊ะเหมือนของจริงเลยจ้าแต่เวลาเราเอาไปเข้าเครื่องตรวจน่ะมันเป็นของปลอมจ้ะร้านข้างๆนั่นข้างๆนิกกี้นะจ้ะแบงค์ยี่สิบเหมือนกันเลยคิดว่าคนเดียวกันจ้ะ

고녕하고요안요안 <목소리가> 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 Merci, bonjour.

ลูกค้าผู้ซึ่งเดินทางมาจากหุบเขาลับแลได้แวะเวียนมาหายายหมอีกแล้วในตอน9.45นาฬิกา45นาทีวันนี้ท่านลงเขามาเพียงลำพังไรภรรยาข้างกายมีเพียงตะกร้าหนึ่งใบที่ท่านถือมาด้วยตลอดเป็นประจำท่านได้สั่งปอเปียกุ้งสิบชิ้นปอเปียผักสิบชิ้นบวบทอดอีกหนึ่งกลองและบอกอีกว่า ปอเปี๊ยะใย,ยไหมอร่อยมากๆอร่อยแม้ไม่กินกับน้ำจิ้มก็ได้ก่อนที่ใย,ยไหมจะยื่นถุงอาหารให้ท่านก็ได้กล่าวแบบไม่กังวลใจว่าขอน้ำจิ้มเยอะๆนะน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ยื่นมือมาหยิบถุงอาหารใส่ลงไปในตะกร้าคู่ใจแล้วก็เดินจากไปอย่างไรวีแวว กวันเสาร์ณตลาดมีสุขแห่งนี้ผู้คนมากหน้าหลายตาต่างออกมาหาความสุขกันทั้งนั้นความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนสุขที่ได้พูดคุยบางคนสุขที่ได้เห็นบางคนสุขที่ได้กินล้วนเป็นความสุขที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้พบกันใหม่คลิปหน้าในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ